สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่การออกกำลังกายกับการควบคุมน้ำหนักนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของบทบาทของกล้ามเนื้อในการที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะลดน้ำหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นครับ แน่นอนครับ บทบาทของมวลกล้ามเนื้อเนี่ย มีความสำคัญมาก เพราะ เจ้ากล้ามเนื้อเนี่ยถือเป็นอวัยวะที่มีสัดส่วนที่มากที่สุดในเรื่องของการใช้พลังงานในร่างกายครับ ถ้าหากเรามีมวลกล้ามเนื้อที่มาก ก็จะมีข้อได้เปรียบที่จะมีการอัตราการเผาผลาญที่มาก ดังนั้นมวลกล้ามเนื้อก็เหมือนเตาเผาพลังงานครับ ยิ่งมีเยอะ ยิ่งใหญ่ ยิ่งดี และคนที่มี มวลกล้ามเนื้อมากเนี่ยนะครับ อัตราการเผาผลาญ ก็จะสูงกว่าคนที่มวลกล้ามเนื้อน้อย แม้ในขณะที่เราพักอยู่ นั่นหมายความว่าแม้ว่าเราไม่ได้เคลื่อนไหวครับ แต่ อัตราการเผาผลาญของขณะพักเนี่ยก็จะมีการ เบิร์น มีการใช้แคลอรี่ มีการเผาผลาญไขมันตลอดเวลาครับ ในรูปนี้นะครับ ในกราฟนี้จะชี้ให้เห็นว่า คนที่ออกกำลังกายร่วมด้วยในการควบคุมน้ำหนักนะครับ จะช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ได้ กราฟสีเหลืองที่อยู่ข้างบนนะครับ เส้นสีเหลืองนั้นก็คือเป็นของคนที่ออกกำลังกายนะครับ จะเห็นว่าในน้ำหนัก เปอร์เซ็นต์น้ำหนักที่ลดลงเท่าๆกันเนี่ยนะครับ คนที่ออกกำลังกายเนี่ยเส้นสีเหลืองเนี่ยแทบจะไม่ได้ดิ่งลงเลยนะครับ จะค่อนข้างที่จะอยู่คงที่ก็คือมวลกล้ามเนื้อจะค่อนข้างรักษาไว้ได้ แต่คนที่ ควบคุมแต่แคลอรี่อย่างเดียว งดอาหารเพียงเดียว จะเห็นว่าเส้นสีแดงครับ ก็คือมวลกล้ามเนื้อเนี่ยมันดิ่งลงไปเลยครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทำให้จะเกิดปัญหาในระยะยาวของการลดน้ำหนักได้ครับ หรือถ้าเรามาดูในเรื่องของการวัดอัตราการเผาผลาญในขณะที่เราพักอยู่หรือ อาร์ เอ็ม อาร์ นะครับ ก็เราก็จะพบว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลย ควบคุมแต่แคลอรี่อย่างเดียว งดอาหารเพียงอย่างเดียวนั้น ก็จะมีดังกราฟสีเขียวนะครับ แท่งสีเขียวเนี่ยมันมีการตกลงไปนะครับ ของอัตราการเผาผลาญนะ แต่คนที่ออกกำลังกายร่วมด้วยเนี่ยนะครับ อัตราการเผาผลาญ พลังงานที่ใช้ในขณะพักเนี่ยนะครับ แท่งสีฟ้านั้นแทบจะไม่ได้ตกลงไปเลยนะครับ หรืออาจจะเพิ่มขึ้นได้ด้วยซ้ำไปนะครับ เราค้นพบแล้วครับว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้ มวลกล้ามเนื้อที่มันส่งผลต่ออัตราการเผาผลาญที่มันหายไปเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นจากการที่บางครั้งเนี่ยเราลดน้ำหนักเร็วเกินไป จึงมี recommend หรือคำแนะนำที่เป็นมาตรฐานครับว่าเราควรจะลดน้ำหนักเนี่ยในปริมาณที่พอเหมาะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณ สัปดาห์หนึ่งเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสี่ห้า ถึง ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัม นั่นก็คือประมาณ ครึ่งถึง หนึ่ง กิโลกรัมครับ โดยใช้วิธีการ จำกัดพลังงานที่เข้าไปก็คือ ควบคุมอาหารร่วมกับใช้พลังงานเพิ่มขึ้นก็คือการออกกำลังกายครับ ให้ได้รวมๆเนี่ยวันละ สามร้อยถึงห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับ โดยวิธีการเนี้ยทำคู่กันทั้งการควบคุมอาหารและการออกกำลังกายเนี่ยจะทำให้ ช่วยปกป้องครับมวลกล้ามเนื้อไม่ให้มันตกลงไปเร็ว แล้วก็จะทำให้การเผาผลาญไขมันเนี่ยเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ เราก็จะมีเครื่องไม้เครื่องมือครับที่จะคอย มอนิเตอร์ คอยดูครับ คอยกำหนดทิศทางของโปรแกรมการควบคุมน้ำหนักให้มีประสิทธิภาพครับ เพื่อให้การลดน้ำหนักนั้นเนี่ยสามารถที่จะสลายไขมันได้มากที่สุด โดยที่ไปแตะต้องมวลกล้ามเนื้อให้น้อยที่สุดครับ เครื่องมือตัวนั้นก็คือเครื่อง บี ไอ เอ หรือ Bioelectrical Impedance Analysis นั่นเองครับ หรือยี่ห้อที่เราคุ้นเคยกันก็คือตัว InBody นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผู้มารับบริการที่คลินิกลดน้ำหนักของผมนะครับ ท่านแรกเนี่ยเป็นสุภาพบุรุษครับ ทางซ้ายมือนะครับ กราฟทางด้านบนเนี่ยนะฮะ ก็ ใช้เวลาประมาณก็เกือบเกือบสองเดือนนะครับ เริ่มต้นน้ำหนักที่ แปดสิบหกจุดเก้า กิโลกรัมครับ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนก็ลงมาที่ แปดสิบสี่ กิโลนะครับ ลงมา สอง กิโล โดยที่เจ้า เอส เอ็ม เอ็ม ก็คือมวลกล้ามเนื้อนะครับ สามารถเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากจาก สามสิบสี่จุดเจ็ด เพิ่มขึ้นเป็น สามสิบห้าจุดห้า นะครับ เพราะงั้นเราจะเห็นได้ว่าท่านนี้เนี่ยตัวที่หายไปจริงๆคือไขมันครับ เพราะ พี บี เอฟ หรือ Percent Body Fat เนี่ย ลดลงมาครับจาก ยี่สิบเก้าจุดสาม ลงมาเหลือแค่ ยี่สิบหก เท่านั้น เพราะงั้นท่านนี้นะครับ ก็ ถือได้ว่าเป็นตัวอย่างที่ดีของการควบคุมน้ำหนักโดยที่ใช้แค่การออกกำลังกายและการควบคุมอาหารครับ แล้วก็ออกกำลังกาย ท่านนี้เนี่ยค่อนข้างสม่ำเสมอมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกหนักด้วย ส่วน สุภาพสตรีครับก็มีเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นกราฟขวามือทางด้านล่างนี้นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ สาม เดือนครับ เริ่มต้นจาก แปดสิบจุดสอง กิโลครับ ลงมาเหลือ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่ง ก็ลงประมาณสัก หก กิโลนะครับ โดยที่ กล้ามเนื้อนะครับ เอส เอ็ม เอ็ม เนี่ย แทบไม่เปลี่ยนเลยครับ จาก ยี่สิบห้าจุดแปด ก็วัดอีกทีก็ ยี่สิบห้าจุดสาม ก็ยังอยู่ประมาณเดิมนะครับ โดยที่ สิ่งที่หายไปจริงๆเลยก็คือ เปอร์เซ็นต์ไขมันนั่นเองครับ จาก สี่สิบสองจุดสี่ เหลือแค่ สามสิบแปดจุดหก เท่านั้นเอง ท่านนี้ก็เป็นตัวอย่างครับของพนักงานประจำครับ ที่ต้องทำงานไปด้วย แล้วก็แต่อยากควบคุม ร่างร่างกายนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีก็อยากจะลดน้ำหนักนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้แค่การควบคุมอาหารอย่างถูกต้องและการเพิ่ม การเผาผลาญด้วยการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีครับผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นวันนี้ชัดๆก็คือว่ามวลกล้ามเนื้อครับสำคัญจริงๆในการที่จะทำให้เราสามารถควบคุมน้ำหนักของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ